พาศิลปิน NamtarnFilm มาทำ Exclusive Mocktail Workshop กับ Garnier กันค่ะ น้อยหนาพาทีม Farmrak Academy มาจัดเตรียมให้ครบแบบนี้เลยนะคะ ทุกท่านผู้เข้าร่วมก็จะได้เป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ พร้อมที่จะเริ่มทำกิจกรรมสนุกๆกันเลย และนี่ก็เป็นบรรยากาศก่อนเริ่มและก็เริ่มงานนั่นเองค่ะ และถึง moment ที่สำคัญที่สุดคุณน้ำตาลแล้วก็คุณฟิล์มนะคะ เดินออกมานะคะ จากม่านสวยสง่าสดใสสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทักทายเหล่า Exclusive นะคะแฟนคลับนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็น Top Spender นะคะของผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะงานก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ
ภายใน
มากมายเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นที่ทักทายนะคะ แล้วก็มีการให้ทดลอง Experience กับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ด้วยที่เป็น
ผู้ค่ะ
Top Spender อันดับที่ 1 ก็ได้มาใกล้ชิดกับคุณน้ำตาลคุณฟิล์มทดลองผลิตภัณฑ์กันเองจากนั้นก็พาทำ
ค่ะ
Mocktail Exclusive ที่ออกแบบมาให้กับแบรนด์นี้โดยเฉพาะนั่นก็คือ Hiding Kiss Virgin Mojito และอีกเมนูก็คือ
ค่ะ
Green Glow Micellar Spark นั่นเองค่ะ เป็นการทำเวิร์กช็อปที่ให้ผู้เข้าร่วมได้มีประสบการณ์กับแบรนด์แล้วก็ไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันนั่นเอง แต่ละท่านก็จะได้ทำเวิร์กช็อปม็อกเทลไปพร้อมๆกับศิลปินที่คุณรักและชื่นชอบ แถมยังมีผู้โชคดี Top Spender 3 ท่านที่มารับเครื่องดื่ม Exclusive ที่ทำจากศิลปินนั่นเองบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกนะคะ
ค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ การทำแบรนด์ Experience ให้กับแบรนด์ของคุณหากคุณอยากสร้างประสบการณ์ดีๆให้แบรนด์ของคุณทักเรามาได้เลย
หาก
Farmrak Academy